ณบ้านหนองบัวคำในจังหวัดอุบลราชธานี ท่ามกลางความแห้งแล้งของทุ่งอีสาน ความตายได้คืบคลานเข้าสู่หมู่บ้านอย่างน่าสะพรึงกลัว คนตายไปอย่างไม่ทราบสาเหตุติดต่อกันถึง4ศพ ส่วนใหญ่เป็นไหลตายในยามวิกาล แต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านหวาดผวาที่สุดคือ ร่างกายของผู้ตายบางรายมีร่องรอยของการถูกควักกินไส้และตับ ยายทองดี แม่ของเหยื่อรายล่าสุด ร่ำไห้แทบขาดใจข้างแคร่ไม้ไผ่ที่คลุมร่างลูกชาย ไอ้คำปาน ไอ้ปอบมันเอาไปแล้ว ความหวาดระแวงพุ่งเป้าไปที่อีแก่คำพูน หญิงชราผู้มีรูปลักษณ์น่ากลัว ผมขาวกระเซิง ผิวหนังเหี่ยวย่นคล้ายหนังเห่า และดวงตาโหลลึกสีแดงก่ำ คำพูนเคยเป็นหมอธรรมที่กินครูหรือผิดครูทำให้อาคมย้อนเข้าตัว กลายเป็นปอบร้ายที่หิวโหยไม่มีวันอิ่ม ทุกครั้งที่นางเดินผ่าน ชาวบ้านจะพากันหลบเลี่ยง ปิดประตูหน้าต่าง ผู้ที่พึ่งเดียวของชาวบ้านคือ หมอทำบุญ ชายร่างกำยำนุ่งขาวหงขาว ผู้มีรอยสักยันต์เต็มแขน และใบหน้าเคร่งขรึม หมอทำบุญเดินทางมาพร้อมความตั้งใจจะสัมหะ หรือชำระล้างบ้านหนองบัวคำ ผู้ใหญ่มี ผู้นำหมู่บ้าน ได้ขอให้ท่านเมตตาจัดการปอบตัวนี้ให้สิ้นซาก หมอทำบุญประกาศกร้าวว่าจะเริ่มพิธีผูกตาข่าย และเสี่ยงข้องจับปอบในคืนนั้น กลางดึก พิธีเริ่มขึ้นรอบศาลากลางบ้าน หมอทำบุญเริ่มบริกรรมคาถาโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ โดยท่อง ปะภัคคะโห ทุสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ เป็นการอัญเชิญบารมีพระพุทธเจ้าไล่ปอบ ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องก็ดังมาจากกระท่อมของคำพูน ร่างของนางล้มลงแล้วลุกขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ ดวงตาเปล่งประกายสีแดงก่ำ มึงกล้ามาขวางทางกูเหรอ ไอ้หมอทำชั้นต่ำ เสียงแหบพร่าและดังก้องไม่เหมือนเสียงคน ปอบที่สิงร่างคำพูนพุ่งเข้าใส่ หมอทำบุญใช้ไม้ประกำที่ลงอาคมไว้ปัดป้อง พร้อมพ่นน้ำมนต์จากปากใส่ร่างปอบ ธัมโมอรหังธัมมังรักษา สังโฆอรหัง สังฆังรักษา ปอบดิ้นรนอย่างรุนแรง ผิวหนังบวมพองผิดรูป ปากฉีกกว้าง เผยให้เห็นฟันแหลมคม เมื่อปอบพยายามพุ่งเข้าควักไส้ หมอทำบุญสั่งให้ผู้ใหญ่มีและชาวบ้าน รีบใช้ด้ายสายสิญจน์อาคมที่ผูกเป็นตาข่ายเข้าล้อม และผูกมัดร่างปอบทันที กลุ่มควันสีดำดิ้นรนหลุดออกจากร่างคำพูนที่บัดนี้ทรุดลงแน่นนิ่ง หมอทำบุญนำข้องไม้ไผ่ที่ปิดด้วยผ้าขาวลงยันมาวางไว้ แล้วท่องคาถาเรียกและสะกดวิญญาณ มะโทรัง อัตตระโร เวสะวโน นะหากาปิ กลุ่มควันสีดำถูกดูดเข้าไปในข้อง เสียงร้องโหยหวนของปอบดังลั่นแล้วเงียบไป หมอทำบุญสั่งให้เผาข้องนั้นทำลายณป่าช้า เพื่อไม่ให้ปอบสามารถสืบเชื้อ หรือถ่ายทอดความเป็นปอบให้ใครได้อีก ยามเช้า แสงอาทิตย์สาดส่องลงมาที่บ้านหนองบัวคำ ชาวบ้านร่วมกันทำพิธีซัมหะหมู่บ้าน ความเงียบสงบกลับคืนมา แต่ร่องรอยความกลัวยังคงฝังลึกอยู่ในดวงตาของทุกคน